มาทอดมันเพื่อนๆคลิปนี้มาทอดมันกัน เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้แล้ว วิธีทอดมันง่าย ๆ เลยนะซื้อจากตลาดเขาขายเป็นถุงแบบนี้นะตัดเลยตัดเลย ไม่ต้องมาเทใส่กระมังให้ยุ่งยาก วิธีทอดมันแบบง่าย ๆ เลยนี่ ตัดตัดตัดนี่ ตัดถุงเนี่ย ตัดปลายถุงนะก้นถุงนะนี่เลยเนี่ย มือจุ่มน้ำนิดนึงล้างให้สะอาดแล้วนะมือนะ นี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย บีบอย่างนี้เลย นี่ เอาพอดีคำ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ เนี่ย เนี่ย ใส่ไป จะเอาแบบไหนใส่ไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ย บีบเลยนี่ ไม่ได้มียุ่งยาก เนี่ย ค่อยๆบิดถุงลงไปเรื่อยๆรีดไปแบบนี้ เพื่อนๆ ของง่ายๆ อย่าทำให้มันยาก ทอดมันลูกเดี๋ยวปู่ทอดมันให้กิน เนี่ย บีบออกมา เนี่ย ง่ายๆเลย เนี่ย
คืออะไร
ทอดมันให้กินลูกอุ้ยอุ้ยยังไงท้องนะ เนี่ย ง่ายไหมแบบนี้ง่ายไหมเนี่ย ง่ายไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอาคำเล็กคำน้อยก็ว่ากันไปเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
คือทอดมันลูก ทอดมันอร่อย เนี่ย
นี่มันมีพริกด้วย
มันมีนิดหน่อยมันก็ไม่เป็นโอ้ยมันกระเด็น
ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยบิดบิดค่อยๆบิดรีดลงไปเนี่ยรีดลงไป มีเท่าไหร่ก็หมด เนี่ย เนี่ย
สี ดำอ่ะ
มันไม่ใช่ดำมันเหลือง ออกเป็นสีส้มมันจะสุกแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเนี่ย เอาแค่พอสุก
โต
ครับ
เก็บให้ย่ากินพรุ่งนี้ไหม
เออ
เดี๋ยวย่าไม่มีกิน
เออใช่
ไม่มีน้ำมันเหลือ
ต่อเลยนี่ง่ายๆ ใส่ลงไปวิธีการไม่ได้ยุ่งยาก สะอาด
อยู่
ใส่น้ำนิดนึงเดี๋ยวจะไม่ติด ใส่ไป10 โลก็ได้ แป๊บเดียว
โว้วเป็นละเทียว
กระเด็นนะ เนี่ยใส่ลงไปเนี่ยเนี่ย
ทำไมมันเป็น
นะบิดถุงไป บิดถุง รีดลงไป บิดแบบนี้ บิดแบบนี้ เนี่ย เนี่ย บิดแบบนี้มันก็จะรีดลงหมดเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเหมือนเดิม ไฟพอเราทอดไปนานๆไฟมันจะร้อน เราก็เบาลง นี่ อ่ะนี่เลยครับ ก็จะได้ทอดมันแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนี่เลย เราก็ชิ้นเท่าไหร่ก็ ทำเอาอยากให้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ทำเอา มันๆฉ่ำๆ รสชาติดีอร่อยมาก ถ้าอยากให้หอมก็เก็บใบกะเพรามาใส่ จะมากเลยทอดมันกับกะเพรานะทอดกรอบๆ สุดยอดไป
บุรี